สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เราอยู่กับเกมวีรบุรุษกรียุคนะ เฮ้ เออ พูดไม่ถูกยังไงมันเป็นเกมเกี่ยวกับสามก๊กนะชื่อ เดี๋ยว นี่ถองอะไรถองถองหน้า ซึ่งผมอยู่ในจงป้านะครับท่านผู้ชมถ้าใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้ โอเค ผมอัพเลเวลมาประมาณเออยี่สิบล้านเฮ้ยใช่ ยี่สิบล้านเลยเหรอเฮ้ย เออใช่แหละ ใครนะครับท่านผู้ชม เดิม จะเลย เอออิ่มจัดเลย ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวจุดแดงๆเต็มไปหมดแสดงว่านี่ไงทำอธิษฐานรับรางวัลเลยให้คุณนะครับอธิษฐาน ผมอธิษฐานเป็น ปีแรกเป็นในนี่ดีกว่า สลับปิดไปมาเอาอันนี้แหละ อันนี้อะไรอ่ะ เอาอันนี้ดีกว่าโอเคแล้วอีกวันหนึ่งมันจะ เอ่อให้ของที่คุณอธิษฐานไว้แบบ ท่านผู้ชมนะครับ เฮ้ยเหรียญอะไรอ่ะ เหรียญห้าบาท กินมันสกุลเงินบาทแล้วสกุลเงินตำลึงสกุลหยวนไม่ใช่เหรอ เออ เหรียญนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เออโอ้โหเติมเงินไม่เอา เราเป็นสายฟรีนะอันนี้อะไรเอ่ย หนึ่ง โอ้ของดี เกมนี้เป็นเกมการต่อสู้นะ ซึ่งกองทัพ โอ้โห ใครจะมาต่อกรกองทัพผมได้นะ กองทัพตัวใหญ่ที่สุดนะ นี่ดูดูข้างบน ไม่ใช่ตรงนี้เอ้ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะขึ้นแสงเอาไว้ ไอ้ ทุบเวน พลังของผม สองหมื่นสี่พันหกร้อยหนึ่งโอ้โห ไม่มีศัตรูคนไหนกล้าต่อกรกองทัพเราหรอกอะ เชื่อเพื่อนใครวะ ข้าคือนี่ไง จะมีฮีโร่เริ่มต้นนะที่ซึ่งฮีโร่คือแม่ทัพแหละนะ ใครไม่รู้จักแม่ทัพก็ตายตายไปซะนะเฮ้ยนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราอะ เล่นคนเดียวโอเคเราจะอันนี้คืออะไรเอ่ย เราจะเป็นกองทัพนะ นี่ปอยางปอยางปังกระเชิงจึงจุกจุก เราจะหาศัตรูไปต่อสู้แบบหนึ่งอยากต่อสู้ อันนี้เลเวลเราเท่าไหร่แล้ว ใช่อันนี้ผิดอัน นี่นะครับท่านผู้ชม เราสามารถอัพเลเวลได้เดดนี่คืออะไรก็ไม่รู้ ไม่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 เอาเอาดีดีกว่า อ๋อต้องรับพรุ่งนี้ เหลืออีกเจ็ดนาทีไม่กี่วิ เคย คือในเมืองเรานะเราก็รับของนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้ของออกใหม่ โรงเลื่อยไม้โอเค สมซิมบับเวย กุ้มได้รับของดี เจอวันนี้ เสียงจะง่วงๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม เราอัพเลเวลกันดีกว่า ลงปากลงปากปาก เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยลงเหล็กลงเหล็กลงเหล็ก ลงเหล็ก อัพเลเวลโอ้โหใช้เงินอีก อัพเลเวลโดยตรง ไม่เป็นไรเรารวย เออกูจะใช้ มึงอย่ามาห้ามนะ โอเค ตอนนี้ทองเราเหลือห้าร้อย ทองเอ้ยอันนี้รางวัล คือเกมนี้รางวัลมาเพียบนะไม่มีหยุดไม่มีหย่อนเลย คือนักชมครับคือมันรับจนแบบ รับจนอยากตายเลยอะ นี่ไหน เอาเลยนี่กูเลเวลเจ็ดอีกแล้วเนี่ย อย่างนี้ก็ต้องแปดเหมือนกันแปด X ไนน์ เครทองเราหมดแล้ว ไม่ไม่หมดนะครับท่านผู้ชม เสียงอาจจะดังไปหน่อยอันที่แล้วดังมากเลย Mini World อะใช่ไหมท่านผู้ชมอาจจะรู้กันดีวันนี้ก็เลยลดเสียงหน่อย ลงนาได้ได้ถึงเลเวลแปด อีกแล้วเหรอ ใช้เงิน ใช้เงินให้หมดแม่งเลย ลงนาใดๆถึงเลเวลแปด เฮ้ยไม่ใช่ดิ แหมโหได้รับของอีก เบื่อแล้วเนี่ย รับจนเบื่อแล้วท่านผู้ชม โคตรเบื่อเลย สู้ เรารู้ช่างมัน เครเราจะอัพเลเวลนี้ด้วย ไม่กลัวเสียตังค์หรอกเย้ อยากอัพเลเวล กว่า โอ้โหสามร้อยเอาหกชั่วโมงศูนย์นาที เวลเก้า มา กูเก็บเต็มเงิน เอ้ยเลิก อะไรหรือ นี่คืออะไรหมู่บ้าน มาเฉียว นายท่านอุตสาหกรรมที่เขาได้จะส่งจับหนึ่งอ่านก่อน ขอตัดตอนอ่านเสร็จเลยแล้วกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมอ่านเสร็จแล้ว ให้ยึดครองอุตสาหกรรมในการต่อสู้แล้วส่งแม่ทัพฝีมือดีไป โอเคอุตสาหกรรมเรายึดได้แล้ว ก็คือมันจะสร้างผลดีต่อประเทศเรานั่นเอง คุณคุณยังไม่รู้ อันนี้จูกัดกิน จูงูกัดกินไม่ใช่ จูกัด กินใช่จูกัดกินชื่ออะไรของมันวะ เครสิบนาทีเก็บภาษีเก็บภาษี โอ้ยพอครับน้องโนขอพบ จำ โอเค อ่านก็แล้วกันโอเค อู้ได้รับทองห้าสิบเหรียญ <laughs> ทองห้าสิบอันนะฮะ อุ้ยได้ทองยี่สิบอัน ไอ้นี่อีกอีเงินยี่สิบบาท ใช่คือหนังสือ ท่านผู้ชมผมชอบมองเราชอบมอง นี่เป็นเงินยี่สิบบาทโอ้ ไหลมาเทมาเนี่ยแบบเนี้ย รับจนเบื่อนะท่านผู้ชม รับจนเบื่อ นะ ก็มีศัตรูมาลุกลานประเทศเราอีกแล้ว อันนี้ หมู่บ้านหนึ่งของเรา เครื่องมี คลังเสบียงมีอะไรบ้างใช้หมด โอเคใช้หมดละ ฮีโร่ฮีโร่นี่จะอัพเป็นเลเวล ไอเลเวล พุ่งชนดีกว่าพุ่งชน อัพทุกเลเวล เลเวลทุกอัน มา ปราดเปรียว มีใครจะอัพเลเวลไหม ไม่มีเลยนะ
ใครเล่าจะมาสู้ศึกกับข้าสามร้อยคลา
โอ้ย นี่เสียงพูดดิ คือถ้ากดตรงตัวละ ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กดตรงไหน
ทุ่มกำลังเพื่อแคว้น
ตรงนี้แหละ
แผนการแม่นยำ
เนี่ยมันจะพูดขึ้นมาโคตรเท่เลยตอนผม ตอนเราเล่นเล็กพวกเรา
ใครว่าสตรีไม่อาจสู้ชายฉกรรจ์
เออเราก็สามารถฟังเสียงฮีโร่ที่เรายังไม่มีได้นะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมไอตัวนี้ไอใครบุกเนี่ยไอนี่บุก โอ้โห โหดขนาดนั้นเลยเหรอ แสดงว่าโหดมาก อันตรายหมดเลยไอ้ นี่หมื่น กว่าก็ยังอันตราย โหดูพลังลบมันดิ โห โห แต่เราเยอะกว่า นะทำไงดีอะ ไปอัพเลเวลศัตรูก่อนไม่ใช่ศัตรูกูเออ <laughs> พูดผิด ไอ้นี่อัพเลเวลก่อนเลย ทะลวงกี่บาท ไม่มี อัพเลเวล เร็ว กดรัวๆ อัพเลเวลสุด ใครอัพเลเวลสุดละ ท่านผู้ชมกับ
เสียงเครื่องสายขับกล่อม กลิ่นบุปผารัญจวน
อันนี้พูดอีกแล้วอัพเลเวลไอ้เคียนี่ก่อน อันนี้เป็นเป็นฮีโร่ตัวแรกของเรานะถึงเราไม่เคยมีฮีโร่ตัวแรกก็มีฮีโร่ตัวแรก เฮ้ยอะไรเนี่ยทำลาหมด หมดเด็ก เฮ้ย อัพเลเวลนี่ เลเวลละ
ผลงานใครจะยิ่งใหญ่ไปกว่าข้า
เครอาจจะมีน้ำมูกหน่อยนะเพราะว่าไม่สบาย โหหมดอีกแล้ว สามสายต่อสู้ เคร นี่คือการสามสายต่อสู้ ท้าดวลไอ้กระจอกนี่เลย โอเคไป เดี๋ยวไป เร็วจัง เดี๋ยวท่านผู้ชมนะถึงบอสเมื่อไหร่นี่ถึงบอสแล้วเดี๋ยวไปสั่งน้ำมูกแป๊บหนึ่ง นะเคร ท่านผู้ชมก็อ่านไปนะ ต่อสู้เลยเดี๋ยวไปสั่งขี้มูกก่อน โอเคชนะแล้ว โอเคสามดาวเต็มเลยเพื่อ ท่านผู้ชมหลังจากต่อสู้เสร็จแล้วก็ต่อสู้ต่อ เครต่อสู้กับไอ้กระจอก ชนะง่ายๆเฮ้อ <laughs> ทำเสียงหล่อทำไมวะ จังน้ำมูกโอเค ท่านผู้ชมดูไอ้นี่ต่อสู้กันไปก่อนดีกว่าเอาช้าๆเลย เคร อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชมทายผมมาแล้ว <laughs> ทำไมมันสู้นานอย่างเงี้ย โอเคปรับเร่งเร็วพิเศษเหมือนเดิม โอ้ย คือครับเราชนะแล้ว เฮ้ย เรา ด่านสุดท้ายนะเราจะชนะให้ถึงด่านสุดท้ายตอนนี้เราสามารถอัพเลเวลได้หลาย <laughs> อัพเลเวล บางครั้งการอัพอัพเลเวลบ้างมากนะครับ เนี่ยอัพเลเวลไปแล้วอัพเลเวลไปหมดแล้ว มันมีกี่ตัวเนี่ย โอเคเรา กดรับไอ้เจ้านี่เลย โอ้ย ผมเนี่ยมันรวยจริงๆ ทำราชการก่อน โอเค อะไรอะ สร้าง ปลูกสร้าง เดี๋ยวบ้านเลเวลเต็ม เอาอันนี้ดี กว่า เลเวลเต็มแล้วอะไรสถานีปลูกสร้างเลย ปลูก ปลูกสร้างเอาเอาดิอือ โอเคปลูกสร้างนะครับท่านผู้ชม รับรางวัลอีกรอบหนึ่งส่งภารกิจ ผลงานยิ่งใหญ่เฮ้ยได้เงินเยอะเลยรวย ถ้าศัตรูบนเลง สาหลิง อ่าอันนี้ศัตรูตรงยาง เฮ้ยรับภารกิจ เขาสัตว์เขาสัตว์ โอเค บริจาค เงินโหกากมาก เอาตอนนี้เรามีเงินเยอะอยู่ อืม ให้มันไป ส่งภารกิจซะ โอ้โห ผู้ชมผมนี่เก่งใช่ไหมล่ะเฮ้อ เฮ้อมีมุกเต็ม เคร ตอนนี้อากาศไม่ค่อยดีนะก็เลยแบบนี้อยู่ โอ้ย อันนี้เอา อันนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่ไม่เป็นไร เครับภารกิจอันนี้ดีกว่าไปยัง ซึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมไม่ไม่ใช่เลย ไปยังอยู่ไกลไหม ค่อนข้างไกล เราอยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้อยู่ตรงนี้เอง มันอยู่ใกล้มากนะแต่มันค่อนข้างข้างไกล เราอยู่ตรงนี้ <laughs> เราอยากจะไปอยู่ข้างบนประเทศได้ไหม อยู่ข้างบนตรงนี้เอ้ยสามก๊กเริ่มติดกันแล้วเริ่มติดกันแล้วสามก๊ก สามก๊กเริ่มติดกันนี่คือ ทรงหยงใครยึดอันนี้ได้ชนะนะ ทรงหยง ไข่หงอเครื่องมือไข่หงอ ไข่หงอของง่าย เราไม่มีอันนี้เราอยากปลูกสร้างมากเลยครับผู้ชม ปลูกสร้างไม่ได้เยอะ เราจะยึดไอ้นั่นให้ได้นะ สู้นี่ติดกันแล้วจะติดกันแล้วจะติดกันแล้วจะติดแล้ว เลเวลผมยังไม่เลเวล พูดไม่ถูกเลเวล ตรูยังไม่ไปถึงไหนเลยนะแล้วเราอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยเอ้ยโอ้ย ตรงนี้ไอ้ม้าเขียวมันอยู่ตรงนี้แหละเออนี่ มันใกล้ถึงแล้วตัดไปตอนถึงเลยดีกว่ามันนานมากเลย โอเคเรามาถึงกันแล้วถึงเวลาต่อสู้แล้ว เอาอีนี่ไปดีกว่าเอ้ย กองทัพเหลือน้อยเติมกองกำลังเติมไม่ได้ต้องกลับบ้าน เคเราต่อกองกำลังแค่นี้แหละ จะทานมาเดิน จะทานมาจะทานมันเอาชนะ ชนะชนะสังงั้น ส่งภารกิจ รอบหนึ่ง เขาให้ทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดีเหรอ ส่งภารกิจ